มือบนแต่ละนะ
อืม
ตั้งเอาลง
กูกูบ่ได้หยัดลงเลิกได้
นั่นแหละมันจะตายนะ
บ่ก็ดำธรรมดาปกติหั่นแหละ
กูเขาลอยบ่เห็นมันนะ
บ่บ่บ่ปกติไห้นี่เด้ซะกูบ่ได้ดำคือหยอซะ นี่
ของกูอันนี้กับของอีดำ
สบายดีพี่น้อง มาฮอดปะโซเหลกันเรื่องข่าวตาย บ่ได้มาหาเจตวนเบิดมือพี่น้องฝนตกเนาะเพิ่งหยุดพี่น้องก็ตกเบิดมือเบิดเว้นลีลอ
ตกลีลอ
เอฟ ซี คือขี่ฮอดเจตวนอยู่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
หลังจากอ่า
ได้กินยาผัดขาผัดไข้เลยเนาะ
หันแล้วมันหยามกลัว
ขนาดนะผัดพิษ
กลัวบ่ให้กินคันบ่เฮ็ดเวียกคันบ่อันนั้นน่ะก็ยังว่าหา
เอากินแล้วมันเจ็บเฮงบันก็ได้กินได้มัน
หาห่มเอา
ย่างกระเทียงบ้านฉันได้กินลงไป
โอ้ หลังจากดำนาเสร็จเฮ็ดอะไรแหน่เลี้ยงงัว
ลกไปลกหญ้าเลี้ยงวัวมากลกไปลกหญ้าเบิด
อืมลูกเบิดเลย
อืม
ดูพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาว
ลูกแค่คนไหคนนา
พ้นสาดอยู่เฮ้ย
คันเฮาบ่ขังมันก็ซัด
หัวเด้
บ่ได้หัว
อืม
น้อยก็บ่หัวได้หัวหาคูณอีกเด้น่ะ
อืม
เอาเฮือนละท้ายไปเมียนเฮือนบักน้อย
อืม เดี๋ยวนี้นะ
อืม บักน้อยมึงเบิ่งเอาเด้อกูบ่ทันได้บอกมึง
โอ้พี่น้องเอาเฮือนรถไถไปว่าอยู่เฮือนตารางเฮือนแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ยเขาสิมาหันตีนรถนั่นหลักตีนรถอยู่ดอก อืม แล้วหัวรถไถสิชุบเขานี้
อืมเฮือนละท้ายน่ะ คือใช้ก็ได้ของมันมีแต่หัวมันใส่แค่ห่มพวกก็ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยล่าสุดหนึ่งข่าวแล้ว
มันมีแต่หัวมัน ยัง
ไปไปเอาไปเห็ดไปหนึ่ง
เจ้ายังดิ มันกินยำได้ก็ได้
น่ะ เราหนึ่งแล้วฮะ
ว่าเรามีลูกน้อย
อืมหันนี้นะควรเตียดเตียดอยู่นะพี่น้อง หมอเขา เพิ่นได้จังให้มื้อนี้
ไงนึงเนี่ย
นี่ เออเก่งเนาะ
ต่อห้อง
มื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วได้เนาะ
ชมจะมึงเขาก็แล้ว
เออยังบีแตกบ่น่ะ
เล่น เขาวันอะไรกันมาไทยพี่เด้เราคู่กับชมเศร้า
ไผอันนั้นน่ะ
พอเฟสบีแต่
ตัดผมซะบ่น่ะ
เงินตัดผมบ่
กูจนบ่จื้ออะกูยพี่น้องตะกี้มัดจุก
มันแม่นอันอาลาตัดหายบ่ตอนเดือ
อันนั้นได้
เออของเราสั่งตัดผมเฮู้ย
ก อันนั้นได้
เราสั่งเสริมสวย
โอ้
แต่ปากกาปากกาเรายังเห็นเรียบร้อยไปเลย
อาลีจะเฮ้ยมึงดูพี่น้องอาเจตวนคนขายของอ่ะ อันนั้นลังนั่นน่ะ เป็นช่างเสริมสวยป่ะจ๊ะ
อันนั้นก็ เธอคุณเนี่ยยังตารางแล้วเธอก็เอาขี้งัวลงหน้าเธอ
กินงัวกองไว้นะ
อืม
ว่าสิมาตั้งแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องฝนก็หยุดหยุดหยุดน้อยเดียวแล้วก็ตกจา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 กห้าก็หยุดขาดเม็ดนี่แหละนี่เฮาก็มา โพดโพพี่น้องเอ้ย เจตวนกำลังสิเฮ็ดแนวดังไผ่ อันนี้แนวดังไผ่นะ
เอาเพื่อนเงินจะดำกูยังไปหาอยู่จ้ะนี่
เฮ้ยคันฝนตกนะมันสิพ้นได้
บ่เห็นกูไปหาอย่างหากับบ่เห็น
ฝนตกน้ำแห้งพุ่นมันสิพ้น
ถ้าบ่น้ำแห้งเนาะของของมันพระอาลาว่าบ่บ่เปื่อยของเราเกาะไว้
เออ บ่เปื่อยมึงพยายามหาเด้อ
ไทยคันบ่นั้นบ่อันเกี่ยวเขาแล้วล่ะไทยคนเบิ่งบ่
เออ
ขาดบัดนี้
มึงพยายามเลาะเบิ่งแบบสมมุติมันแดดนี่มึงไปเบิ่งโลดเลาะเบิ่งโลด
เดี๋ยวมันชี้ขึ้นมาก็
หากกูอื้อมันสิอยู่ในตะกร้าอยู่บ่เดะ
บ่มีดอกหมองมันไปหานะห้อง
มันย่างไปหั้นเดะซะ
ย่างไปเขามันก็ไปหาบ่สมองก็บ่ได้มีเด็กน้อยมาบ่มีไผมา
โอ้
อืม เดี๋ยวบักน้อยโทรมาถามอืม เออเหี้ยลีแล้วว่ะ
อืมเพิ่นโทรมาถามแม่เพิ่นก็เนี่ยอีหลีเพิ่นเห็นในคลิปแล้วเนาะ
แต่กูก็บ่ได้ให้เสียหายแล้วดอกว่ะเฮ็ดให้มันได้เหี้ยว่ะ
โอ้ไผสิอยากให้มันเหี่ยเนาะ
เออไผสิอยากให้มันเหี้ยว่ะ
สิไปหายเฮ็ดจัง
เสียแล้วก็เสียว่ะบ่ตายมันหาได้เงิน
อืม
บ่มีใช้แล้วก็บ่ใช้ว่ะ
คันขุดร่องแล้วมันน้ำสิบ่แช่ขุดลงไปพู้น
นั่นแหละเหี้ยมันขุดไปเลยมันขุดร่องใหญ่มันก็นั่น
โอ้ ขุดร่องแปะแจะอยู่
มันขุดเองมันดอกเพื่อนกะมันหาเฮ็ดเองมัน
หัวโพนหั้นน่ะ ขุดมาใส่ก่อน เพิ่นนั่นคูนหม้องงัวเพิ่นอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ บ่ได้หัวเด้อค่ะคือว่าบางหาคือว่าหัวตวน
พี่ เสียเวลาโลกแล้วมันตีเขาทางนี้แล้วมันหัว
ฮะ โอ้คันมันลมมันสิหัว
มันเขาในอันอันตัวนี้นี่นี่นี่
โอ้
อืม
คันบ่ลมแล้วมันบ่หัว
อืม
โอ้ มันก็สิลมคือว่าแล้วมันตกก็ได้เนาะมัน เทื่อหน้าเทื่อในเออผู้ขี้งัวเพิ่น โคตรเหม็นเลยพี่น้องเอ้ยขี้งัวเหี่ยวงัว
คนลงเสียหน้าหมอแล้วบัด
ดินเพราะว่าต่ำค่อยลงทางหนทางพี่น้องเอ้ย
เนาะเป็นคนสะอาดเนาะบ่ให้สกปรกดอกมันเปื้อน
ฝนตกแลแบบว่าพี่น้องฝนตกน่ะมันจูดบ่ได้ขี้เหงื่อขี้ยุบก็ได้
อืม
กอง
ทางก็บ่ได้อีกแล้วมันเปื้อน
หนทางนะเฮาคานมาพี่น้องเฮาว่าสิถ่ายรถถ่ายคลิปขับรถมือเดียวก็บ่กล้าพี่น้องย้านทิ่มแขว บ่กล้า
ลูก
เฮ็ดได้ได้กินน่ะนะเฮ็ดหยังกิน
ถ้าพ้นบ่ตกลูกเลย
ฮั่นก็นึ่งข้าวบ่
แต่ว่าใบไผ่ก็แตกบ่ไผ่บิวบีก็แตกรถไถก็
อืม
ไถนายังมาแล้วจ้ะ ลูกบีแตก
สองสามมื้อแล้วบ่
บ่แล้วดอกเธอทำไม
เอ๊ะเอ๊ะอีน้อยๆ อีน้อยๆ เฮ้ย โอ้ยเจเวะอยู่เนาะ
โอ้เด็กน้อยทีละ
บ่ได้หัวบ่เฮือนน่ะ
บ่
อืม
ตัวผ้าเอาสิตายยังมันแม่
บัดเจ้ต่วนฮุบครัวขึ้น บัดเกี่ยวเขาแล้วเจ้ต่วนฮุบครัวขึ้นสิเย็นแล้วเนาะ
อยู่กับเวลา
อืม
ฮุบขึ้นเบิดแล้วครับประดอกประดาฮุบขึ้นเบิดแล้วปะเฒ่า
อืม
ก็เมื่อน้ำพวกปะเฒ่า
เออเหลือตั้งแต่เพิ่นกับเฮือนขายเครื่องหัน
อืม
งอมแงมงอมแงมอยู่แล้วบ่ เด็กน้อยหลายเลยพี่น้องถึดๆ
เด็กน้อยร่วมกัน
เท่าใดก็กูนับมื้อน่ะเจ็ดแปดเก้า
อืม
เขียดห้องนะพี่น้องค่ำแล้ว
ป้าน่ะจะเราไปปลูกหยังเลยคันน้องแล้ว
ลูกสาวก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็เขาอาบน้ำพ่อก็ลงให้หน้ากูก็มา
คืองามอยู่ดอกเขามึงต่อ
เพิ่นสิ เพิ่นสิอันน่ะ
ต่อน่ะเนาะ
สิดาดซี้นกิน
ต่อเกิด
อืมงามอยู่
กูน่ะบ่ทันได้เฮ็ดได้ไร เออ
ถามเจตวนว่าเฮ็ดกินแล้วบ่ซี้นยังบ่ได้เฮ็ดได้ได้พอ
ยังบ่ได้เฮ็ดยอมกินเอื้อยเอ้ย
มันบ่แดด
สิบ่กินแล้วป้ากระช่างมันนี่ปวดขา
นั่งมา
พิษตัวนั้นแหละบางยง
อ้าวก็มึงกินปลาหั่นเด้
อือมันไข่ขึ้น
มันได้มาให้จักสุด
เจ็ด
เจ็ดสุดละเท่านั้น
เก้าบาทเจ็ดชุด
อืม
เดี๋ยวหน้าเอาให้
<coughs> มันบ่ได้ดี
ยังบ่ทันเฮ็ดกินเลย
กูว่าตวนมัก
ยอมกินนี่แหละ
ตวนตวนกูว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วมึงมักไว้แล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วมึงอยากแล้วมึงเอามาปิ้งกินน่ะ ใครกว่ามึงสิไว้แนวนั้นน่ะ
บ่กูสิบ่แล้วกูสิเฮ็ดรอดบัดมัน
เอาก็อันนี้หลอดน่ะ สมมุติมึงอยากเฮ็ดตากแห้งมึงก็เอาออกมาตาก
กะยามันบ่ ก็มามักไว้ในตู้บ่
เออมักไว้มันสินัวได้
ที่ไอ้มึงว่ายอมกินเจ้าผู้คลำ
อ้าวล่าสุดพี่น้องโอ้ยคุณพี่เอ้ยเฮ็ดกระบาบสิยอมกินว่าซั่น
ยอมกินเท่าละน้อย
เอากูยังบ่ได้หลายแล้วห้องแบ่งแบ่งให้ย่าแน่แล้วก็แบ่งให้เสี่ยวแน่
ห้องใหญ่ กินตอนเดียวกับป้าเท่านี้แหละ
อ๋อ
กันยังบ่ทันได้กินเลยเท่าเดียวนี้
เด้ข้าวหวานปุยใส่มันเคี้ยวเลยเฮ้ย หน้าเขานะ
อืมขอบคุณค่ะ
ล่าสุดเจตวนเอากะเจดำมาดำนะมันบ่ขึ้นพี่น้อง
ที่บ่ออกมาเนี่ยมันตกทางใหม่ปีหน้า
อืมกูว่าตกตกแถวต้นขาม
บ่ ลงไปตกอยู่ต้นคามมันเปลี่ยนดวงมันเจาะ
แม่น
สองไห้บอกมันโล
มันไก่ป่า ไก่ป่ากับ
อืม
ขี้งัวลายบ่เฮ้ยได้ไง
ขณะห้องเบาฮิตาดึงจะตาสวดให้ข้าวขึ้นเลยจะไปเบิ่งกว่า
อืมแท้น่ะดำน้ำหลังจุนี่เนาะนี่
แค่ลำน้ำลัง
ดำยำแรง
มันยังข้าวขึ้นเลย
อันนี้ฮะดิ แดงๆ
มันบัดซะก่อน
อืมมันบัดซะก่อนแต่ว่าได้อยู่
อืม ได้แต่ว่ามันบัดมันมันจอเดดวงจอ
แต่มันบัด คันลงตกอยู่ต้นขามเนาะโอเค
และอีดำจะว่ามันเสียหายมันเปื่อนแต่แท้มันเหยาะลงเลย
อืมเห็นบ่กะเห็นบ่ตะกะกูมาตกอยู่เนื้อเนาะตวน
อืม อืม
ยังงาม
เห็นบอกกูให้เปลี่ยนนะมันยังงาม
พูนนะบ่ได้เอาขึ้นเลยได้อพี่น้องผาตังกันได้
บ่ขึ้นแล้วยำแรงปัดมันพ้นสาเต้พ้นนะ
เพราะว่าเธอบ่ได้อยู่เถียงเด้
ผู้ขึ้นไปเลี้ยงงัวอยู่เทิงผู้
ไปเลี้ยงว่าอ้าน้ำตวนมาถอดไหมตวน
ขึ้น
น้ำเต็มบ่ออยู่
เป็นเบาะนี่ฮะ
อ้าวพ้นหัวที่ตัวนั่นน่ะ
เออมองพ้นหัวเด้นั่น
อ่า
สังกะสีบริโซน
บ่ได้มีแนวติดบ่
หัวกระยามันแล้ว
ยังในหมอนี่นะ
ต้มน้ำมันอีดำมาให้เลย
อืมอืม ดำฮีแม่ยังกู ยังอยู่เลยกูหักจักสิหายผู้ใดกูว่าสิอันกูว่าสิต้มแล้วสิไว้พัดกูว่า
โอ้ยชูต้มเลยชูกับพานเป็นผัด
อืม เมื่อซะก่อน
ชูผู้หมักผัด
นางมา ตากเสื้อผ้าทางนี้ได้พี่น้อง
อืม
เห็นยายแปรไปหาบคลองเมื่อเช้านี่คือห่านขี้เขียวเฮ้ยได้บักละลายหนึ่งได้
เห็นนั่นแหละ
อืมเห็นบ่
เห็นมาเมื่อบ่อยากได้
ยังเอามาบ่ได้ยังกะติกับเตา
ไข่ทั้งไข่ทั้งมาม่าทั้งอีหยัง
ผู้ใหญ่ใจดีทางอันไต้หวัน มูลค่า สามพัน บาท ดีใจนำยายแปรเด้อบ่ได้ขึ้นไปใกล้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ มันลำบากกระดอกปู้หนทาง
โอ้ยบืนไปพุ่นเลยหนทาง
สิไปสิมา บืนไปว่าไอ้
กูยังย่าง
คือแต่นี้แต่นี้ขึ้นไปหาอีซีนี่ก็หนทางน่ะอีหลีบ่บ่กล้าสิไปพี่น้องเอ้ย
ไปเลี้ยงงัว ย่างขึ้นไปเลี้ยงงัว
แต่นี่เฮายังค้านมาเลย
มาเมื่อแรกที่ลงเยื่องกบกับพี่อ้ายมึง
โดน โดนๆเห็นกันทีกับยายแปรพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดเลยฝนตกย้อยหน้าย้อยตา อืมเสียงเขียดห้องพี่น้องบรรยากาศ
เธอแล้วเรียกเธอบไดอยู่ดอกเธอคนขี้งัวเธอแล้วบะ
ฝนตกก็บ่ได้คุ้นบ่ตวน
บ่ได้
อืมพูดคันสบู่กันเนาะ โอ้คัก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  เฮ็ดอ้อมสิใหญ่ๆหน่อยเด้อ
เออผู้
เออ
พี่ พี่
อ้อมแล้วเฮ็ดประตูไขเขา
เฮ็ดประตูไว้ข้างนี้
อืม เฮ็ดไว้ทางคันไถนาพี่ก็ได้ ยังงัวมึงบ่นั่นน่ะ บ่ได้ผูกซะบ่ หั่นน่ะ
มันลุงออกมาเบิด
ในกองพรน่ะสองโตพู้
มันลุงออกมาเบิดแล้วกัน มันจะมาหาของได้กันนี่
หลักไปกินข้าวเขาซะเนาะ โอ้หัวเจตวนพี่น้อง เจตวนกำลังสิอั่นเฮ็ดแนวนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวดังไฟนึ่งข้าวโอ้หัวเจตวนเอาขี้งัวลงคอกเออลงไหนา เอาขี้งัวในคอกลงไหนา เพิ่นก็คูนบ่อนงัวอยู่ บ่มีบ่อนให้งัวอยู่บ่จน เอารถไถไปฝากอยู่เฮือนแม่น้องแทน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตูบน้อยหันษา ไอ้หยังสิเอาเข้าคอกแล้วเอาเข้าแล้วแหละมันค่ำมันสิหกโมงแล้ว เขาก็อยากเข้าแต่ว่า
มันจะออกมา
อืม มันหัวบ่ตวนมันจะมีน้ำนะ
มันหัวในเล็กตะปูนี่
เออ มึงได้จังนอนหลับบ่มันบ่ดังทึบทับทึบทับทึบทับอยู่บ่
นั่นแล้ว มันเคยเลยเด้
โอ้ บานในเทิบรถไถเป็นบ่อนงัวอยู่ซ้ำบานนี่ล่าสุด
ว่า นั่นแหละ พี่สิมาคัน มีเงินจะซื้อสังกะสีไปพุ่นมันยังบ่เพื่อน
อืมพี่สิมาได้เงินจังสิเฮ็ดหลังใหม่ให้มันอยู่หัวโพนพู้
อืม
เบิดจักสอบแล้วพุ้ยน่ะ
ยังเหลือสอบปลายคือหาคุณหาสอบ
อืม
ฝนตกเลยเปียกเปื้อน
อืม เปื้อเปื้อนบ่เป็นตาอยู่ตาเศร้า ผู้ได้หลังมาเบิดแล้วเด้
เอ๊ะจะควงเป็นยัง มันเอา มาเด้อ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 
โธ่
ของแล้วค่ะ มันมาของมาแล้ว ของอันนี้
อยู่ได้น้ำยาบ่เจตวนก็ได้ โพดโพกูเห็นปองเบียร์ปองเบียร์ปองมะพร้าวนะว่าสิไปเก็บเอาเปื้อนก็ดอก
ยา
<laughs> หยิกยาก็สิไปย่างเหยียบไปแปะ สิมาขายโฮมได้เป็นถุงบักใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ว่าแต่เจนวดพี่น้อง
พี่น้องเจนหนู
อัน ขี่รถ ขี่รถอัน
เห็นอยู่ในทางกันยังไปเก็บ
ขี่รถแล้วก็แนมไปนำอยู่พี่ภาษาผู้ก็แวจอดรถเขาเก็บโอ้ยบ่เขาเอารถเพิ่นไปแล้วเพิ่นสิหนาวว่ะ <coughs> อืม เถียงหน้าหน่อยพี่น้องยามแลง
ของกันมันมาบ่ได้ห้องมัน
ก็เป็นตาอยู่ตาเศร้านะพี่น้องเอ้ย
เออเธอบริเหตุเจ้ากระโปรงเด้อเธอมักสะอาด
ผัวน่ะมักสะอาดอยู่พี่น้องแต่ว่าเมียน่ะมักสกปรก
มักสกปรกน้ำช่องโอ
<laughs> อาบน้ำก็สองโอเพิ่นเล่ามื้อนะเมียเพิ่นอาบน้ำสองโอหัวแล้วพี่น้องเล่าตาขุยตาไง
ของประหยัดเนาะของบ่มีนะ
อืม <coughs> เมียน่ะอาบน้ำสองโอว่าซั่นผัวนั่นสะอาดพี่น้องมักสะอาด เมียน่ะสกปรกแล้วเมียน่ะ
มันง่วงเธอนี่เรื่องบ่อิ่มเธอสิยาบ่ เธอบ่ได้ผูกมันเด้อ พี่เลยได้ทอนมาอยู่น้ำเธอน่ะ
พี่แล้วจะหน่อยกลับไปหาอีมีน่าอีกแล้วคู่หนึ่งนี่เนาะ ผูกจักโตก่อน
ผูกเบิดโตเนี่ย
ผูกไว้ในสายคือแบบ
นี่เหรอ
หัวจักโตก่อน
แปด
โอ้ คือว่าเสาหกเจ็ดหาหกเสา
นี่แหละ สอง สองโตหนึ่ง
เสาหนึ่งสองโต
คือว่าแม่ประคอดมาหัวควรน่ะ บ้านอันนี้เขาผูกงัวในนี่ไอ้จ้ะ ผูกงัวจะกัดช่องโตกูเลยบ่เคยเห็นเขาว่า
ดูพี่น้องเอ้ย นับว่ามีสี่หาเสางัวผ่าแปดโตแต่ว่าผูกบ่สิโต ล่าสุดนะเฮือนเฮือนรถไถน่ะเป็นเฮือนงัวพี่น้องบาทนี่เนาะ
เอาไปเมียนเฮือนแม่น้องแพนพู เราก็นั่นบอกเธอ
เอฟ ซี เพิ่นแห่งว่าเอาอยู่โอ้ยคือบ่เฮ็ดดีๆโอ้ยคันมีเงินแห่งเฮ็ดดีแหละไผสิไปเอาผ้าตั้งมุงให้มันหัวลงแนวนั้น
มันอยากน้ำตัวเดียวนี่แหละ
อย่างน้ำเงิน
ถ้ามีเงินมันจะไปซื้อไม้ร้านที่ไอ้โค้งกู
อืม
ซอยเรือเจ็ดต่วนมาเด้อใส่
สิเฮ็ดคอกงัวใหม่บ่
เจ็ดต่วนเสียข้องงัวใหม่ พอจักสิบแผ่นนี่นะ
อืม
เจ็ดต่วนจะออกมาเห็ดอยู่พี่
ยาย ยายแปรได้ได้สิบแผ่นแล้วมุงกระเถิบเรามันหัวเด้ เจ๊ต่วนก็คันได้สิบแผ่นก็โอเคแล้ว
พอแล้วเจ็ดต่วนพอตั้งแต่สี่สิบแผ่น
ได้สิบแผ่นใหม่ยังมาตัดมาหลอกปอกแปกเอาเนาะ
อ่า เจ็ดต่วนจะออกมามุ่งอยู่พี่มันก็บ่เปื้อนแหละ
อืมมันอยู่นี่ก็บ่เปื้อนดอก
เพราะว่าเอาจกถากถากออก
ถากให้มันเป็นแปลนเฮ็ดสิ มันเป็นแปลนมันก็สิใหญ่แม่นบ่ต่วนพอพอโพนบักใหญ่เนาะ ก็สิโอเคอยู่
เจตวนขอสังกะสีนี่เด้อก็จะหาเจตวนเฮ็ดใหม่ก็ได้
เจ๊ต่วนแขวว่องขอสังกะสีแนวว่าซั่น คันสิเฮ็ดคันสิเฮ็ดนาขายข้าวก็คือว่าหั้นแหละเป็นหนี้ยายเขียวอยู่ห้าพันกว่าบาท
ว้าย มันสิขายไปให้ยายเคี้ยวหัวตี้ ขายไปให้ยายเคี้ยวแล้วก็ปล่อยแล้วเนาะหาพันหา
นาเจ้าของก็สิบกว่าไร่นาพ่อแทนก็เก้าไร่สิหลายพิสัง
ทีไรที่ฉันขายไป เพิ่อๆแล้วมือปีกับ
ตะกร้าตะกร้าสามตาก็บ่เบิดซ้ำ
ถ้ามันเป็นไปรายใหม่ก็เพิ่อๆก็ ขอกินให้บอกพี่กาย
<coughs>
บะบอยช่อยกระสอบนึง
อืมข้าวสะข้าวเปลือกนะ
ข้าวสารเด้
เออ
ตายมันบุกเข่าตายแล้วมันบุกกุ้มกินเด้
อืมปีแล้วนางขอกินนำบ่าวบอยข้าวสารสอบหนึ่ง ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ เบิ่งดูพี่น้อง ขึ้นอายแล้ว เอาลูกน้อยหนึ่งเขา
มันค่าแล้วบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย ถ้ามีเงินก็สิไปปลุกให้มันอยู่เนาะจ้ะเนาะ
เออไผสิอยากอยู่หม่นอยู่นำงัวเนาะ
ก็ครอบครัวมันสร้างกันเงินติดทงร้อยหนึ่งสิไปซื้อสังกะสีได้บ่เขาสิขายให้บ่ ไปเซ็นเจ้เลยเพิ่มเขาอีกเงินเขาเห็นบ่มีกิน
เส้นใยเขียวอีกเพิ่มเขาอีกติ เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ตัวนี้เป็นแดน อาของนางเนาะพี่น้อง อาจารย์เลยเด้เล็กหลักปูนเด้นะซึ่งมือเข้าไปพี่น้อง ไม่ใช่เบิ่ง เด้นั่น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 หลักปูนนั่นแหละแดน การหันกับของอาของนาง เนี่ยของคนนี่แหละพี่น้อง สุดสุดมองนี่อานางก็ได้เด้ สุดมองเดินคูนน่ะมองเดินคูนกับของอาของเจตวนอีก เดินตัวไหนกับของ อีกช่องเจ้าตัวว่างๆนะ แล้วก็ของเจ้านั่นที่ล้างเฮือล้างนั่นลงไปพุ่น ได้หนาทางบ่ทุกคน
แต่มันแดดที่ไอ้มันสิกอลง
ก็ลงใส่อีก
น้ำนี่ได้สิกอลง
มันสิลงบ่คันว่าเอาต้นไม้ลง
มันจะตีลง
คันเอาต้นไม้ลงนะกูว่าลง ค่าต้นไม้
ให้มันแดดก่อน